โยชิ ปรเมศศิริสวัสดิ์ตัวชงแห่งอนาคตวงการตะกร้อไทย หากเจอถึงนักตะกร้อในตำแหน่งตัวชงที่ฟอร์มร้อนแรงที่สุดในเมืองไทยชั่วโมงนี้ก็คงไม่มีใครเกินโยชิ ปรเมศศิริสวัสดิ์ตัวชงหน้าตีคนสกลนครอย่างแน่นอนเพราะในห้วงเวลานี้โยชิ ปรเมศศิริสวัสดิ์ควงคู่หูอย่างภูตะวันโสภาทำผลงานกระหึ่มบนโลกโซเชียลในศึกตะกร้อคู่งานวัดงานงิ้วรายการใหญ่ๆแถบภาคอีสานพร้อมปราบนักตะกร้อระดับแถวหน้าของเมืองไทยที่เดินทางไปร่วมประชันเชิงตะกร้อกันอย่างคับคั่งอีกทั้งยังคว้าแชมป์มาครองได้แทบจะทุกรายการจนทำให้เริ่มมีเสียงจากแฟนตะกร้อพูดถึงว่าโยชิ ปรเมศศิริสวัสดิ์ควรจะได้รับโอกาสจากแคมป์ทีมชาติไทยเสียทีเพราะด้วยผลงานที่ผ่านมาจนถึงวันนี้เขาถือเป็นนักตะกร้อในตำแหน่งตัวชงที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมและคงเส้นคงวาที่สุดคนหนึ่งของวงการตะกร้อนับตั้งแต่สมัยเล่นระดับนักเรียนไล่มาจนถึงระดับสโมสรโยชิ ปรเมศศิริสวัสดิ์เป็นชาวจังหวัดสกลนครที่เริ่มเล่นตะกร้อตั้งแต่อายุ 8 ขวบโดยมีคุณพ่อซึ่งชื่นชอบการเล่นกีฬาตะกร้อเป็นชีวิตจิตใจจับเขามาเล่นตะกร้อและสอนชั้นเชิงให้เล่นต่อมาตั้งแต่เด็กๆโดยโยชิเล่าว่าคุณพ่อของผมนั้นชอบตะกร้อมากๆทำให้พ่อเลยชวนผมมาเล่นตะกร้อและสอนผมหัดเตะตะกร้อโดยพ่อจะสอนให้ผมเดาะตะกร้อในทุกๆเย็นแม้ว่าพ่อจะไม่ใช่นักกีฬาแต่พ่อก็จะพยายามหาแบบฝึกมาให้เราได้ฝึกตลอดและทำให้ผมได้เป็นนักตะกร้อของโรงเรียนเทศบาล1เชิงชุมประชานุกูลจังหวัดสกลนครซึ่งมีอาจารย์เจนเชิญสารจิตเป็นโค้ชและพาผมออกตระเวนไปแข่งขันในรายการต่างๆในจังหวัดมาตั้งแต่เด็กๆการได้ซึมซับและเล่นกีฬาตะกร้อมาตั้งแต่เด็กๆทำให้รักและชื่นชอบในกีฬาชนิดนี้มากและก็มีความฝันว่าสักวันหนึ่งจะต้องก้าวไปเป็นนักตะกร้อทีมชาติไทยให้ได้และเริ่มเอาจริงเอาจังกับกีฬาตะกร้อมากยิ่งขึ้นจนกระทั่งจบป.6 โยชิได้ย้ายไปเรียนที่โรงเรียนกีฬาจังหวัดอุบลราชธานีทำให้ได้เป็นลูกศิษย์ของเกรียงไกรมุทาลัยตัวชงระดับตำนานทีมชาติไทยเจ้าของฉายาปุ๊หักคอไก่พร้อมได้เรียนรู้ศาสตร์ชั้นเชิงตะกร้อกับตัวชงระดับตำนานทีมชาติไทยตั้งแต่ม.1 จนถึงม.4 พร้อมกับสร้างชื่อครั้งแรกด้วยการพาทีมโรงเรียนกีฬาจังหวัดอุบลราชธานีผงาดคว้าแชมป์วีโก้คัพระดับประเทศในรุ่น 16 ปีมาครองได้แบบที่ไม่มีใครคาดคิดแต่ทว่าหลังจากได้แชมป์วีโก้คัพในครั้งนั้นทำให้เกรียงไกรมุทาลัยซึ่งเป็นโค้ชของโรงเรียนกีฬาจังหวัดอุบลซึ่งเห็นแววในตัวของลูกศิษย์ทำให้เขาได้บอกกับโยชิว่าเอ็งย้ายไปเรียนที่อื่นเถอะเพราะอยู่ที่นี่เอ็งคงไม่พัฒนาแล้วเพราะครูสอนทุกอย่างให้เอ็งหมดแล้วถ้าเอ็งไปอยู่ที่อื่นเอ็งคงมีโอกาสที่จะได้ไปไกลมากกว่านี้พร้อมกับได้โทรไปฝากฝังโยชิให้ย้ายไปเล่นที่โรงเรียนกีฬาจังหวัดสุพรรณบุรีซึ่งเป็นแหล่งที่ผลิตและมอบโอกาสในการก้าวไปเป็นนักตะกร้อทีมชาติไทย ส่งผลให้เมื่อจบม.4 โยชิได้ย้ายไปเรียนที่โรงเรียนกีฬาจังหวัดสุพรรณบุรี และหลังจากย้ายมาเรียนที่สุพรรณบุรีได้เพียงแค่ปีเดียว โยชิก็ได้โอกาสก้าวขึ้นไปติดทีมนักเรียนไทย ไปแข่งขันกีฬานักเรียนอาเซียนที่บรูไนทำให้ได้รับโอกาสรับใช้ชาติเป็นครั้งแรก พร้อมพาทีมคว้าแชมป์มาครองได้อีกด้วย ด้วยความเก่งกาจในเชิงตะกร้อทำให้หลังจากจบม.6 โยชิจึงถูกสโมสรทหารอากาศดึงตัวเข้าสู่สังกัด จากนั้นเขาก็เริ่มสร้างชื่อด้วยการพาทีมตะกร้อลูกทัพฟ้าผงาดคว้าแชมป์ทีมเดี่ยวรุ่นอายุไม่เกิน 20 ปี ในศึกตะกร้อชิงถ้วยพระราชทานมวก.มาครองได้สำเร็จ จนทำให้กลายเป็นขุนพลคนสำคัญของทีมตะกร้อสโมสรทหารอากาศมาอย่างต่อเนื่อง กระทั่งในปี 2563 เขาเป็นกำลังสำคัญในการพาทีมคว้าแชมป์ถ้วยพระราชทาน ประเภททีมชุดตะกร้อชิงถ้วยพระราชทานมวก.มาครองได้อย่างยิ่งใหญ่ และในปีเดียวกัน โยชิยังเป็นหนึ่งในขุนพลที่พาอินทรีเจ้าเวหา ทีมตะกร้อจังหวัดปทุมธานีผงาดคว้าแชมป์ตะกร้อไทยแลนด์ลีกมาครองได้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์อีกด้วย นอกจากนี้ในกีฬาแห่งชาติหนล่าสุดกาญจนบุรีเกม ปี 2566 โยชิยังรักษามาตรฐานของตนเอง โดยการพาทีมตะกร้อจังหวัดปทุมธานีผงาดคว้าแชมป์ทีมเดี่ยวชายมาครองได้อีกด้วย แม้ว่าโยชิ ปรเมศศิริสวัสดิ์จะทำผลงานได้ดีขนาดไหน แต่ชื่อของเขาก็ไม่เฉียดไปเข้าใกล้แคมป์ทีมชาติเลยแม้แต่น้อย แต่ทว่าเขาก็ไม่เคยบ่นหรือพูดน้อยใจให้ใครได้ยินเลยสักครั้ง โดยโยชิกล่าวเปิดใจว่าแน่นอนครับ ความฝันของผมคือการก้าวไปติดทีมชาติไทย แต่หน้าที่ของผมคือการทำผลงานของตัวเองให้ดีที่สุดในฐานะนักกีฬาทุกๆ ครั้งที่ผมลงเล่น ไม่ว่าจะเป็นแมตช์เล็กหรือแมตช์ใหญ่ ผมจะเต็มที่เสมอ เพราะหากเราทำหน้าที่ของเราอย่างเต็มที่ที่สุดแล้ว ผลมันจะเป็นอย่างไร เราก็ไม่เสียใจ ส่วนเรื่องการติดทีมชาติไทย ผมคิดว่าสักวันโอกาสมันก็จะต้องมาถึงแน่ เพราะเชื่อว่าความพยายามจะทำให้เราไปถึงเป้าหมายได้ครับ ขณะเดียวกันเสกสรรทับทอง ตัวเทพตะกร้อคู่เมืองไทย กล่าวถึงโยชิว่าในเวลานี้คงต้องบอกว่าเขาคือนักตะกร้อตำแหน่งตัวชงที่ครบเครื่องที่สุดคนหนึ่งของวงการตะกร้อเมืองไทย เพราะเขาเล่นได้ทั้งเซปักหรือตะกร้อหลังคอร์ตแถมยังเป็นตัวชงที่คุมจังหวะตะกร้อได้ดีมาก มีความคล่องแคล่วว่องไว เล่นได้เหนียวแน่น และมันถึงเวลาแล้วที่เขาควรจะได้รับโอกาสจากทีมชาติไทยสักที ยอมรับเลยว่าน้องมันเก่งมากจริงๆ จากเรื่องราวและคำบอกเล่าทั้งหมดที่กล่าวถึงโยชิ ปรเมศศิริสวัสดิ์น่าจะเป็นเครื่องการันตีว่าเขาคือตัวชงของวงการตะกร้อไทยในอนาคต เพราะความพยายามไม่เคยทำร้ายใคร และอีกไม่นานเราคงจะได้เห็นโยชิ ปรเมศศิริสวัสดิ์สวมเสื้อทีมชาติไทยอย่างแน่นอน ฟันธง